iQOO Neo เจ็ด Pro คอนเฟิร์มดีไซน์แล้วนะครับ จะมาพร้อมกับฝาหลังที่เป็นหนังเทียมสีส้มสุดจี๊ดจ๊าดเลยทีเดียว อาจจะเป็นการรีแบรนด์มาจาก Neo เจ็ด Racing สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ก่อนหน้านี้นะครับ iQOO ได้มีการประกาศการเปิดตัวนะครับและจำหน่ายเป็นทางการของ iQOO Neo เจ็ด Pro ซึ่งตรงกับวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับล่าสุด iQOO อินเดียเนี่ยได้มีการเปิดเผยถึงโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Neo เจ็ด Pro สีส้มนะครับที่มาพร้อมกับฝาหลังหนังสังเคราะห์เหมือนกับ Neo เจ็ด Racing เลยนะครับที่มีการเปิดตัวไปในประเทศจีนเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ โดยข้อมูลของมือถือรุ่นนี้เนี่ยมีการรายงานว่าตัว Neo เจ็ด Pro เนี่ยจะเป็นการรีแบรนด์มาจาก Neo เจ็ด Racing หากเป็นเช่นนั้นจริงนะครับจะใช้ชิปเซตที่เป็น Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ให้ RAM แปด กิก หก กิก แบ่งเป็น สอง รุ่น ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก ครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะมีหน้าจอแสดงผลเป็น AMOLED หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ใน refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ และมีการใช้แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จที่เยอะมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ด้วย กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ กล้อง ultra wide แปด ล้าน macro สอง และกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล อย่างไรก็ดีนะครับ iQOO อินเดียเนี่ยจะมีการเปิดเผยทีเซอร์และสเปคในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมคอนเฟิร์มอีกครั้งหนึ่งว่าสเปคจริงๆเขาจะหน้าตาประมาณไหนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย